นี่จ้าทุกคน แกงเห็ดของเรา ที่ว่าดอกใหญ่ๆวันนั้นน่ะเนาะ แต่แบ่งมาแกงจ้ะ แบ่งมาแกงกับเห็ดดำ ถ้าแกงเห็ดดำอย่างเดียว เห็ดสีส้มนะคะ มันจะไม่น่ากินนะทุกคน มันสีดำไป ก็เลยแบ่งเห็ดที่ไอ้แกงแล้วไม่ดำอ่ะ เป็นเห็ดดอกใหญ่วันนั้นนะจ๊ะ เอามาแกงรวมกันจะได้ดูเพิ่มสีสันน่ากิน มีอะไรขาวๆเป็นกระเทียม แล้วก็จะปั่นหอมแดง ปั่นตะไคร้อะไรรวมๆเป็นสมุนไพรจ้ะทุกคน ตอนทำเราไม่ได้รีบๆอยู่เราก็เลยไม่ได้ถ่าย ตอนนี้แกงเสร็จแล้วจ้า แมงลักก็ไม่มีนะ ทำตามที่เรามีอะไรแล้วก็งัดออกมาใส่ แต่ปั่นสมุนไพรหลายๆอย่างค่ะ ตะไคร้แล้วก็ กระเทียม หอมแดงจ้ะ ปั่นตะไคร้ ปั่นหอมแดง ปั่น พริกจ้ะ รวมๆกัน กระชายก็ใส่ได้ บางทีก็ไม่ใส่กระเทียมนะ ตะไคร้บางทีก็ไม่ใส่แล้วแต่จ้ะ พอมันมีเราก็ใส่ได้ ถ้าอยากให้ดีก็เอา ใบไอ้แมงลักมาโรยหน้าจ้ะ แมงลักไม่มีต้องไปเก็บ ต้นหอมมาจากที่เราปลูกเองยังไม่วาย นี่จ้า มันเป็น อั่วรั่วอยู่จ้ะทุกคนรู้จักไหมอั่วรั่ว เหมือนกระเพาะปลาเนาะ ก็จะอร่อยมากๆเลยจ้ะ ประมาณนี้เลยโอเคนะคะ จะไปกินแล้วจ้ะ มันจะหายเย็น มันจะเย็นก่อน